ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดเชียงราย อำเภอเชียงของครับ ให้ดูบรรยากาศครับ สุดยอดครับ แล้วก็บ้านหลังงามหลังนี้นะครับ ให้ทายว่าเป็นบ้านใครเอ่ย ปรมาจารย์ผมเองครับ Mr.hotsia เที่ยวสะใจ สุดยอดครับ ก็ ผมนะครับ กับพี่แกก็กำลังจะเริ่มทริป เที่ยวลาวสะใจนะไปที่เมืองคอบนะครับที่ พี่แกไปทุก แขวงแล้วแต่ยังไม่เคยไปเมืองนี้ นี่ครับ หมาจะกัดผมไหมเนี่ย ครับชาวบ้านชาวบ้านครับสบายสบาย ดูครับ หลังงามครับ ก็ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะฮะ ผมจะพาไปเดินเล่น เมืองกรุงก็หาแบบนี้ได้ยากนะครับ เพราะว่ามองไปมันมีตึกบังครับ มัน ก็ต้อง แลกกันนะเนาะ I just show you the view at Chiang Khong District, Chiang Rai Province, Thailand. เดี๋ยวผมไปเอาโมโนพอดนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆเห็นผมเดินไปด้วยน่าจะดีกว่า เทียบไปกับมีน้อยครับ